เก็บตังค์ซื้อสูทเขาครับเป็นลูกน้องก็ได้1 เดือนปกติแล้วก็ส่งกลับบ้านแล้วก็มันก็ไม่พออยู่ดีแหละทุกคนลำบากหมดครับแต่ก็อยู่ที่จะทำยังไงให้เราดำเนินต่อไปเพราะว่ามันมีอาชีพหลายๆอย่างที่เราต้องทำได้ยังไงเราก็ต้องทำได้อย่าท้อครับอย่าท้อนรินทร์ทองสุขครับบะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงอยู่ตรงข้ามตลาดเจเจครับผม90 กับ 80 170ครับผม ไปทำงานกับเพื่อนที่กรุงเทพครับทำงานก่อสร้างสมัยก่อนเงินเดือนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยแพงข้าวเขากับเราอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาก็นอนแล้วก็ทำงานต่อทุกเช้าทุกเย็นอะไรประมาณนี้ครับ พ่อรู้จักเจ้าของร้านบะหมี่เกี๊ยวร้านขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละก็เลยชวนมาลองมาเป็นลูกน้องเขาดูก็เก็บโต๊ะเก็บชามเสิร์ฟน้ำนี่แหละครับตอนนั้นตอนแรกๆหลายปีอยู่กว่าจะอยากจะมาเปิดเองพยายามจำเขาดูเหมือนกันแต่แรกๆก็ไม่จำหรอกเพราะเราไม่คิดว่าจะมาเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยครับพอนั้นไปน่าสนใจแต่เรายังไม่มีทุน ก็เห็นเขาค้าขายแล้วน่าสนใจตอนแรกเราไม่คิดเพราะอยากแค่เป็นลูกน้องได้เงินเดือนพอจบพอมาเห็นเขาขายแล้วรายได้พอสร้างฐานะก็เลยเก็บตังค์ซื้อสูทเขาครับเป็นลูกน้องก็ได้1 เดือนปกติแล้วก็ส่งกลับบ้านแล้วก็มันก็ไม่พออยู่ดีแหละ เปิดร้านกาญจนบุรีครับตรงร้านซ้อมดนตรี 5-6 เดือนย้ายมาอยู่ตรงข้ามตลาดเจเจโอเคลูกค้ามาอุดหนุนเยอะครับดีมากเลยเพราะว่าปกติมันจะมีหลายๆร้านบะหมี่หลายๆร้านกว่าจะมาถึงที่ผมอยู่นะเพราะที่การยังไม่เห็น ผมยังไม่เห็นมีร้านปูตามป้ายบะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงต้องมีปูบางร้านมีปูแต่เขากากบาทอะไรประมาณนี้พี่เพราะว่าปูราคามันสูง ส่วนมากลูกค้าจะมาสั่งปูมากกว่าบะหมี่ปูหมี่เกี๊ยวปูแล้วก็ซุปกระดูกอีกหนึ่งอย่างที่เขาชอบเปิดบ่ายโมงถึง4 ทุ่มครับผมอยู่ตรงข้ามตลาดเจเจครับผม 089-981-2163 ครับลูกค้าลืมโทรศัพท์ ไปไหนแล้วล่ะ พี่เสกโลโซครับร้องเพลงโดนใจครับเพลงรอยยิ้มนักสู้นะพูดถึงให้กำลังใจทุกคนโดยส่วนตัวฟังไม่เบื่อทุกคนลำบากหมดครับแต่ก็อยู่ที่จะทำยังไงให้เราดำเนินต่อไปเพราะว่ามันมีอาชีพหลายๆอย่างที่เราต้องทำได้ยังไงเราก็ต้องทำได้อย่าท้อครับอย่าท้อเพราะเราก็ดูที่คนต่ำกว่าบางคนเขาก็พิการเขายังมีแรงสู้เราเอ๊ะเราทำไมไม่สู้ แต่ก่อนไม่มีอะไรเลยเพราะว่ารับจ้างทั่วไปอาชีพรับจ้างคือได้เงินเป็นวันๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรามี กิจการของเรามีเงินใช้มีอะไรประมาณนี้แหละครับไม่มากครับแต่ว่าก็พออยู่ได้
กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็น ฉันเดินเข้ามาง่ายๆ กว่าจะถึงที่ฉันยืน กล้ามกลืนฝืนทนเกือบตาย น้ำตาผู้ชาย